ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมตุ้ย MADTOY นะครับ วันนี้เรามีของเล่นเด็ดๆนะครับผมมานำเสนอครับแต่คันนี้ไม่ได้ขายนะเพราะว่าคันนี้เป็นตัวต้นแบบครับที่ว่าเราลองมาประกอบกันดูก่อนนะครับผม ตัวนี้ก็มาในรูปแบบของรถสเกลครับสวยงามครับ เป็นตัว ดี เก้าสิบ นะครับผม Land Rover ดี เก้าสิบ ครับประกอบลง body นะฮะ เป็นรถไต่นะฮะผมก็ถือได้ว่า เท่มากๆเลยครับเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย เป็นรถประกอบขึ้นมาเองนะครับผมไม่มีขายทั่วไปนะครับ สีที่ใช้นะครับนี่แบบนี้นะ เป็นสีทามิยาครับ สีทามิยาแล้วก็จะอ่าในรหัสของตัวนี้ครับ เอ เอส สิบห้า นะครับผม เอ เอส สิบห้า นะครับ ก็ส่วนใหญ่ Land Rover เขาชอบทำเป็นสีเขียวกันนะแต่ว่าวันนี้ตุ้ย MADTOY ก็ขอแหวกแนวกันนิดนึงนะครับผม มาในสีของสีครีมนะครับสีน้ำตาลครีม นิดๆนะครับผมเป็นก็เป็นสีคลาสสิกไปอีกแบบนึงนะ ถือได้ว่าสวยงามครับรถเป็นรถสเกลรถสเกลนี่เขาจะเน้น ในเรื่องความสวยงามมากกว่าที่จะ วิ่งเร็วเหมือนรถ drift หรืออะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ย ช้าเร็วตามมือได้นะครับนี่โอ้โห ยกล้อได้ครับ โอ้โหสุดยอดเลย ยกล้อได้นี่ วิ่งช้าๆครับวิ่งช้าๆจะเอาแบบเหมือนจริงมันต้องวิ่งช้าๆครับวิ่งเร็วเดี๋ยวมันดูเป็นรถบังคับเกินนะนี่ วิ่งช้าๆ โหเท่มากๆครับ รายละเอียดนะครับผมก็ หลักๆเลยนะที่ผมชื่นชอบนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวช่วงล่างครับเนี่ยช่วงล่างเขาจะให้ตัวครับเนี่ย ประมาณแบบว่าให้มันเหมือนรถจริงมากที่สุดครับ ถ้ามันแข็งเกินมันจะดูกระด้างนะครับนี่ผมก็จะทำให้มันดูแบบว่า เหมือนรถจริงหน่อย แล้วก็เราจะใส่ชุดไฟ แอล อี ดี เข้าไปนะครับ ตัวนี้ แบบนี้ครับเนี่ยชุดไฟ แอล อี ดี ครับ สวยงามมากๆครับ แล้วก็ตรงแหลกหลังคานะครับแหลกหลังคานี้ผมจะทำมาเป็นเหล็ก เป็นเหล็กเลยนะครับผมเป็นงานสั่งทำพิเศษครับ เป็นต้นแบบเฉยๆนะยังไม่มีขายนะครับผม ก็เป็นรถสเกลครับเดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันดูก่อนนะครับ นี่แหลกหลังคา ช่วงล่างครับล้อต่างๆครับ การให้สปริงก็ดีมากๆครับนี่โยกอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเรามี อย่างเช่นหุ่น นักมวยปล้ำอะไรเงี้ยครับเราก็สามารถเอามาใส่ได้ครับ แบบอย่างนี้นะ เนี่ยหรือเงี้ยครับที่ว่า ฝรั่งแบบเขาชอบมาเล่นกันนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เราก็สามารถมาใส่ได้ครับให้เป็นคนขับ หรือว่าจะให้เป็น ผู้ช่วยนะครับผมต่างๆนะครับเนี่ยแล้วก็สามารถ เอามาประกอบ เอามาประกอบใส่กันได้ครับ แบบนี้ นี่ ก็จะ ดูเท่ไปอีกแบบครับ ประมาณนี้นะ โอเค ช้าไวตามมือครับใช้เซอร์โวครับ ย้ำว่าเป็นแค่แค่คันต้นแบบนะครับตัวนี้ เนี่ยกด นี่เหล็กหลังคานี่เป็นเหล็กนะครับผมเนี่ยเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับ ขึ้นรูปใหม่เนี่ยเป็นเหล็ก เนี่ยเห็นไหม เหล็กเลย สวยงามครับคันนี้ เอามาให้ดูเล่นเพลินๆกันก่อนครับ ยังไม่มีขายนะย้ำ นี่ เหล็กจริงๆสวยงามมากๆ โอ้โห กระชากเลยอ่ะ การปีนป่ายก็แน่นอนครับเขาต้องทำดีแน่ๆครับ เพราะมันเป็นรถสเกลครับ รถสเกลนี่ก็ถือได้ว่า ปีนป่ายได้ สมจริงครับแต่ว่าตอนนี้เราเนื่องจากเราเล่นในบ้านนะมันมันไม่มีที่ครับแต่ถ้าเกิดว่า มีอะไรให้ปีนดีนะเอาอะไรปีนดี อืมเอาไปกระป๋องสีแล้วกันนะ แบบนี้นะสมมุติให้ไปกระป๋องสีนะครับแบบนี้นะ สมมุติให้เราปีนนะครับ แบบนี้ เนี่ยประมาณเนี้ยครับ ช่วงล่าง ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างหรือเขาเขาค่อนข้างจะทำมา ดีมากๆครับ และทีเด็ดก็คือว่า body นี้เป็น body แข็งนะครับ ไม่ใช่ body อ่อน ก็ถ้าเกิดว่าเรามีอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆครับ เนี่ยปีนขึ้นได้อย่างง่ายดายครับ นี่ก็ ประมาณนี้ครับ ถือว่าทำดีครับคานนี้จะเป็นคานแข็งนะครับ เป็นตัว ทำทำตัว limited slip มาแล้วนะครับผม ดูเล่นๆขำๆครับผมจริงๆเขาสามารถแต่งได้มากกว่านี้เยอะแยะครับ เอามาให้ดูเพลินๆถือว่า เป็นการฆ่าเวลารอชมคลิปใหม่ไปในตัวด้วยละกันนะ นี่ถ้าเกิดเราไปลุยป่าลุยทะเลนี่ เรียกได้ว่า น่าจะสนุกมากๆกันเลยทีเดียว ตอนนี้ เอาไว้มีโอกาสนะครับได้ไปลุยป่าหรืออะไรนะครับ เดี๋ยวตุ้ย MADTOY จะถ่ายมาให้ชมกันใหม่นะครับ สวยงาม แล้วก็มีคนถามว่ามันสเกลเท่าไหร่ก็แน่นอนครับรถไซส์นี้แน่นอนส่วนใหญ่ก็เป็น สเกลหนึ่งต่อสิบนะครับผม แต่เป็นสเกลหนึ่งต่อสิบที่ผมว่าคันเขาค่อนข้างจะ ใหญ่กันพอสมควรเลยนะ ใหญ่ยังไงเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูแล้วกัน ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัว ซี ซี ศูนย์ หนึ่ง มาให้ดูแล้วกันนะ มีคนถามว่าเอ๊ะคันเขาใหญ่เท่าตัว ซี ซี ศูนย์ หนึ่ง หรือเปล่านะครับ แน่นอนครับเขาใหญ่กว่า แต่เขาจะใหญ่กว่าแค่ไหนเดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับ เนี่ยครับก็เอามาเทียบให้ดูแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาเทียบให้ดูจ่าๆเลย นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ซี ซี ศูนย์ หนึ่ง นะครับฝั่งซ้ายนี่นะครับเป็น ซี ซี ศูนย์ หนึ่ง อ่าในส่วนของฝั่งขวานะครับก็จะเป็นรถประกอบขึ้นมาเองครับเป็นรถ เขาเรียกได้ว่าอะไรเป็น Land Rover ดี เก้าสิบ ครับ body นะครับผม body เนี่ยใช้ body ของ อาร์ ซี โฟร์ ดับเบิลยู นะครับผมก็ตัวนี้ถือได้ว่า สนุกครับแต่คันสังเกตดูทั้งสองคันนะครับเขาเป็นสเกลหนึ่งต่อสิบเท่ากันนะครับ แต่ว่าคันเขาจะใหญ่กว่านิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่า ในส่วนของ Land Rover คันจริงเขาก็จะใหญ่กว่าด้วยนะครับผม ก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาเทียบมิติตัวรถกันดูนะครับว่าเขา แตกต่างกันตรงไหนกันบ้างนะครับ นี่ ด้านท้าย ของ ซี ซี ศูนย์ หนึ่ง Toyota Land Cruiser นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Land Rover กัน ด้านท้ายนะครับ เปรียบเทียบให้ดู นี่ก็จะเป็น ประมาณนี้ อ้าวเบียดกันละเรียกประกันประกันมาแล้วประกัน ยังไม่ได้ต่อประกันด้วย <laughs> โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับเรียกได้ว่า น่าสะสมครับสวยงามทั้งคู่ครับยังไงก็อย่าลืมแล้วกันครับ ติดตามชมคลิปของตุ้ย MADTOY ต่อไปด้วยนะครับ สินค้าก็มีอีกมากมายครับยังไงอยากชมสินค้าตัวไหนก็ อ่าเข้าไปดูในเว็บ madtoy ดอท คอม ได้ครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม ส่วนอยากได้สินค้าอะไรอยากได้เป็นตัวไหนเป็นพิเศษโทรคุยกันได้ครับ ที่เบอร์ตามนี้เลยนะ นี่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ร้าน MADTOY มีเว็บไซต์ด้วยนะ ดับเบิลยู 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 ดอท madtoy ดอท คอม ย้ำนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท madtoy ดอท คอม ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศนะครับผม ยังไงวันนี้ตุ้ย MADTOY ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับของเล่นแปลกใหม่ของเล่นที่มาใหม่อัปเดตตลอดครับ จากตุ้ย MADTOY คนนี้ วันนี้ลาก่อนทุกๆท่าน รักนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย เย้บ๊ายบาย ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ย MADTOY คนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด